สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้มาพบกับพ่อครัวตัวอเมนูนี้ที่คิดถึงนะครับ วันนี้ได้เมนูอาหารอีสานมาฝากครับท่านผู้ชมครับ เป็นต้มยำปลานิลต้มปลานิลใส่หน่อไม้ดอง แล้วก็แจ่วปลาร้าพริกสดครับ มาดูวัตถุดิบของเราครับปลานิลครับปลานิลสดๆครับ เนี่ยครับตาใสๆนะครับ วันนี้พ่อครัวตัวอใช้ตัวพอดีพอดีนะครับ หน่อไม้ดองนะครับ ชิมก่อนนะครับ บางเจ้าก็เค็มบางเจ้าก็เปรี้ยวนะครับ เอาไปล้างน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชม แล้วก็นะครับเครื่องแกงของเราครับตะไคร้ข่าใบมะกรูดนะครับ ใบมะกรูดนี้เอาไว้ใส่ตอนท้ายนะครับท่านผู้ชมนะครับข่าแก่นะครับ อย่าใส่เยอะถ้าใส่เยอะเขาจะจืดนะครับนี่มีลูกโดดครับพริกขี้หนูครับพริกแดงจินดานะครับท่านผู้ชม เราจะแบ่งไปทำแจ่วปลาร้าพริกสดด้วยนะครับและที่ขาดไม่ได้ที่เข้ากันเลยนะครับเมนูนี้ก็คือใบแมงลักครับ ใบแมงลักกับหน่อไม้ดองนี่เข้ากันสุดๆเลยครับท่านผู้ชมต้นหอมผักชีนะครับ นี่ครับ มีไม่เยอะครับเริ่มต้นไปเราไปทำกันเลยครับท่านผู้ชม ได้มะขามเปียกนะครับเผื่อหน่อไม้ดองไม่เปรี้ยวนะครับท่านผู้ชม ไปเริ่มต้นครับไปโขลกพริกพอหยาบๆไม่ต้องเผ็ดนะครับเพราะเราจะใส่ลูกโดดเข้าไปตั้งน้ำให้ร้อนก่อนนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับ ใส่พริกลงไป โขลกพอบุบๆนะครับท่านผู้ชมใส่เข้าไปเนี่ยครับเราเติมเกลือลงไปเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ข่าครับสักสองแว่นก็พอนะครับทุบตะไคร้บุบๆให้เขาส่งกลิ่นก่อนนะครับท่านผู้ชม ไปต้มน้ำซุปรอนะครับท่านผู้ชมในระหว่างนี้เราก็มาเตรียมนะครับใบแมงลักครับ เนี่ยครับ ใบแมงลักนะครับเป็นอะไรที่เข้ากันครับกับหน่อไม้ดองครับท่านผู้ชมเรียบร้อยใบแมงลักเรียบร้อยนำไปล้างนะครับมีรากผักชีต้นหอมผักชีนะครับใส่ปลานิลลงไปนะครับตอนน้ำเดือดๆไม่ต้องคนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเขาจะคาวเอานะครับรอเขาเดือด อีกรอบก่อนนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับใส่ปลาเข้าไปพอเดือดนะครับเห็นฟองไหมครับท่านผู้ชมเราก็ช้อนฟองครับเนี่ยครับ ฟองครับเขาจะทำให้น้ำซุปของเราขาวก็ช้อนฟองออกนะครับท่านผู้ชมนะครับค่อยๆละเมียดตักฟองออกนะครับท่านผู้ชม นี่คือเทคนิคครับใส่ตอนน้ำเดือดๆนะครับใส่สมุนไพรเข้าไปแล้วก็ช้อนฟองออกอย่างนี้ก็ไม่คาวแล้วครับท่านผู้ชมตอนล้างปลานิลเราก็ล้างด้วยน้ำเกลือหรือน้ำส้มสายหรือน้ำสารส้มก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับล้างด้วยน้ำเกลือหรือสารส้มก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็ใส่ตอนน้ำเดือดๆเราก็ไม่ต้องคนแค่นี้ก็ไม่คาวแล้วครับปลาของเรานะครับนี่คือเทคนิคง่ายๆนะครับท่านผู้ชม แล้วก็พอน้ำเดือดก็เนี่ยครับหน่อไม้ดองที่เราเอาไปล้างล้างสักสองน้ำก่อนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็เอามาต้มแล้วก็ชิมก่อนนะครับบางเจ้าก็เค็มบางเจ้าก็เปรี้ยวอันนี้พอดีครับท่านผู้ชมหน่อไม้อ่อนๆนะครับ รอให้เดือดแค่นี้เราก็ปรุงรสด้วยน้ำปลานะครับท่านผู้ชมปลาร้าเล็กน้อยนะครับผงปรุงรสนั่นเอง เสร็จเรียบร้อยพอเดือดปุ๊บอย่างนี้เราก็ถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ขั้นตอนง่ายๆครับ ใส่ใบมะกรูดลงไปครับ ถ้าใส่ไปตั้งแต่ตอนต้นเขาจะไม่หอมนะครับท่านผู้ชม ใบมะกรูดตามด้วยอะไรครับ ตามด้วยต้นหอมผักชีนะครับ ใบแมงลักเนี่ยครับพระเอก ของเรานะครับเนี่ยกลิ่น หน่อไม้ดองกับ ใบแมงลักเขาจะชูกลิ่นกันมากนะครับ ก็จะหอมนะครับ สดร้อนๆ โอ้โห เข้ากันทีเดียวครับ เป็นเมนูอีสานบ้านๆ ทำกินง่ายๆ สไตล์พ่อครัวตัวอนะครับ ทำกินง่ายๆ แต่อร่อยครับ ตามคอนเซ็ปต์ช่องของเรา เรียบร้อยรอผักสลดเราก็ปิดไฟนะครับ ตักเตรียมเสิร์ฟแล้วเราจะไปทำแจ่วปลาร้าพริกสดกันครับเนี่ยครับแจ่วปลาร้าพริกสดนี่ครับเราให้ผักสลดนะครับเนี่ยครับกลิ่นหอมนะครับเราก็ไม่ต้องคนมากเดี๋ยวปลาเราจะเละนะครับท่านผู้ชม วันนี้พ่อครัวตัวอใช้ปลาตัวไม่โตมากนะครับเอาพอประมาณนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับเนี่ยครับแกงปลาใส่หน่อไม้ดองนะครับ เรียบร้อยแล้วครับพร้อมที่จะเสิร์ฟเดี๋ยวแล้วรอแจ่วของเราครับนี่ครับกลิ่นหอมตลบอบอวนขึ้นมาทันทีครับท่านผู้ชมถ้าไม่เปรี้ยวก็ใส่มะขามเปียกเข้าไปแต่หน่อไม้ดองส่วนมากก็จะเปรี้ยวเดี๋ยวเราไปทำแจ่วปลาร้าพริกสดกันครับไปดูบ้างว่ามีอะไรครับนี่เลยครับพริกขี้หนูครับให้ความเผ็ดจี๊ดจ๊าดนะครับแล้วก็ความหอมพริกจินดาแดงให้ความเผ็ดและก็สีแดงนะครับ หอมแดงนะครับกระเทียมนะครับท่านผู้ชม แล้วก็ มะเขือเทศนะครับใช้เป็นมะเขือเทศสีดานะครับท่านผู้ชมเขาก็จะออกเปรี้ยวๆหวานๆครับเริ่มต้นเราเอา ส่วนผสมทั้งหมดนี้ครับไปคั่วนะครับไปคั่วด้วยไฟอ่อนๆนะครับไปจี่ไฟก็ได้นะครับใส่น้ำเข้าไปต้มนิดนึงก็ได้นะครับแล้วแต่สะดวกเลยนะครับท่านผู้ชมแต่พ่อครัวตัวอจะคั่วแห้งๆนะครับท่านผู้ชมคั่วเรื่อยๆคั่ว จนกว่านะครับหอมนะครับเขาจะเปลี่ยนสีนะครับกระเทียมมีความเกรียมพริกมีความเกรียมเท่านั้นก็ถือว่าได้แล้วนะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับในระหว่างที่คั่วนะครับใส่เกลือลงไปเล็กน้อยก็ได้นะครับท่านผู้ชมเปิดไฟอ่อนๆนะครับเนี่ยครับคั่วไปเรื่อยๆนะครับ นะครับบางท่านก็จะต้มบางท่านก็จะเสียบไม้ไปย่างก็แล้วแต่สะดวกเลยนะครับท่านผู้ชมนี่ครับเข้ากันดีเลยครับกับน้ำ พริกแจ่วนะครับ แจ่วปลาร้าพริกสดนะครับไม่ต้องใส่อะไรมากเลยครับท่านผู้ชมพอได้ที่เราก็ เอาไปใส่โครกไว้เตรียมโครกนะครับแล้วก็เรามาจี่เรามาจี่มะเขือเทศสีดากับกระทะนะครับ จี่เขาเรียกว่าเอามาจี่กับกระทะนะครับท่านผู้ชมให้เขาหอมสุกเลยนะครับท่านผู้ชมหรือถ้ามีเป็นไฟก็ย่างไฟก็ได้นะครับท่านผู้ชมแต่พ่อครัวไม่ได้ ก่อไฟนะครับ ก็จีกับกระทะกันนี้ก็ได้นะครับ เรียบร้อยส่วนผสมทั้งหมดใส่เกลือเล็กน้อยนะครับ เพื่อความกลมกล่อมนะครับท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะโขลกนะครับ โขลกหยาบๆโขลกละเอียดแล้วแต่ท่านผู้ชมชอบนะครับ แต่พ่อครัวตัวอชอบโขลกหยาบๆนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าจะได้รสของกระเทียมรสของหอมแดงรสของพริกนั่นเองนะครับท่านผู้ชม ปรุงเครื่องด้วยเกลือไม่มีอะไรมากนะครับท่านผู้ชม เนี่ยครับโขลกเรียบร้อยแล้วเราก็ปรุงเครื่องด้วยอะไรครับ เกลือเราใส่ไปแล้วใช่ไหม เราก็ใส่ผงปรุงรสนั่นเองนะครับ ผงชูรสนะครับท่านผู้ชมนิดหน่อยนะครับ เนี่ยครับโขลกไปเรื่อยๆก่อนครับเนี่ยครับใส่ผงชูรสนะครับ แล้วก็น้ำปลาร้าต้มสุก หรือจะเป็นต่อนก็ได้เป็นเนื้อนะครับ เป็นตัวก็ได้นะครับท่านผู้ชมเนี่ยครับแค่นี้เองถ้า ผู้ชมท่านไหนชอบ เปรี้ยวก็บีบมะนาวเรียบร้อยแล้วครับ นี่คือ แจ่วปลาร้าพริกสดแล้วก็ ฝากกดติดตามนะครับ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับท่านผู้ชมครับ เป็นกำลังใจให้พ่อครัวตัวอได้ทำคลิปต่อๆไป นะครับ คลิปนี้ขอบคุณท่านผู้ชมนะครับ สวัสดีครับ